วันนี้นะคะ ส้มจะมาแกะกล่อง Sony ZV-1F กันนะคะ เป็นส้มได้มาประมาณ 2 เดือนแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งมีเวลาได้มาตัดคลิป แล้วก็แกะกล่องให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรให้มาบ้างนะ ก็นี่เลยคู่มือค่อนข้างเยอะ เราก็ไปศึกษาไปอ่านเอาเอง มีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนนะ เพื่อนๆก็ศึกษาเอาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่ามีอะไรให้บ้างนะคะ ชิ้นที่ 1 เลยก็จะเป็นตัวกล้องนะคะ ส้มเลือกสีขาวมานะคะ แต่จริงๆฝาปิดเขาไม่น่าเป็นสีดำเลยเนาะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชิ้นที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นที่กันลมนะคะ ขนขนน้องขนขนปุกปุยเวลาที่เราพูดนะคะ เขาก็จะแบบว่ากันเสียงลมเข้าให้นะคะ ส่วนชิ้นที่ 3 ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น USB นั่นเองนะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ เราก็ซื้อขาบลูทูธมาด้วยนะคะ เวลาถือกล้องจะได้ใช้ขาถือง่ายๆนะคะ นี่เลยประมาณนี้ ใช้ง่ายมาก สีขาวละมุนมากเลยอ่ะเพื่อนๆ น่ารักมาก